ตอนที่สี่ วัดเสี่ยวเป็ดกับเคล็ดวิชาระเบิดน้ำซุปขั้นสี่ หลังเอาชนะจอมยุทธหม้อไฟในตลาด สูเจิ้งเหยาและหยางเป่าเป่าได้เบาะแสจากแม่เฒ่าตุนยาว่าเคล็ดวิชาลับสุดยอดที่หายสาบสูญไปกว่าสามร้อยปีได้ถูกเก็บซ่อนไว้ที่วัดเสี่ยวเป็ด แต่ใครจะรู้ว่าเป็ดนั้นจะลี้ลับได้ถึงเพียงนี้ วัดเสี่ยวเป็ดสถานที่ที่เหล่ายอดเชฟยุทธภพล้วนเคยมาแสวงหาวิชาที่นั่นไม่มีหลวงพี่ แต่มีพ่อครัวผ้าเหลือง ไม่มีระฆังแต่มีหม้อขนาดยักษ์ที่เคยต้มห่านทั้งฝูง
ศิษย์พี่ศิษย์พี่ข้าได้กลิ่นน้ำซุปจากระยะห้าลี้นี่มันสวรรค์ใช่ไหม
หุบปากแล้วตามข้ามาให้เงียบวัดนี้ไม่มีใครต้อนรับผู้บุกรุก ทั้งสองเดินเข้าวัดผ่านประตูไม้ไผ่ที่มีเป็ดทองคำเฝ้าหน้าประตูมีเสียงสวดแต่ฟังดีๆกลับเป็นบทสวดตำราเมนูหนึ่งร้อยแปดสูตร ปรากฏชายชราผอมแห้งมือถือทัพพีทองสวมจีวรเปื้อนน้ำมันเขาคือหลวงพ่อเป็ดตุน หลวงพ่อเป็ดตุนกล่าวว่า เจ้าทั้งสองมาขอฝึกวิชาระเบิดน้ำซุปขั้นสี่อย่างนั้นหรือ วิชานี้เคยทำให้ครัวทั้งวัดหายไปจากแผนที่สามวันสามคืน เพื่อพิสูจน์ตัวเองเป่าเป่าจึงต้องต้มซุปเป็ดในหม้อเหล็กไร้ก้นโดยไม่ให้เป็ดระเบิดส่วนซูเจิ้งเหยาต้องทำฟังเสียงน้ำเดือดแล้วบอกว่าใส่เครื่องปรุงอะไรผิดไป
ฮะซุปซุปซุปมันระเบิดเองข้าไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เอาไก่ทอดโยนลงไปเท่านั้น
เฮ้ยไก่กับเป็ดอยู่ด้วยกันไม่ได้นี่เป็นกฎศักดิ์สิทธิ์ น้ำซุปพุ่งเป็นสายรุ้งซัดเข้าหน้าพระลูกวัดล้มระเนระนาด สูเจิ้งเหยาหยิบตะหลิวตีคลื่นซุปจนหยุดลงได้ หลวงพ่อเป็ดตุนพยักหน้า แม้เจ้าจะยังไม่สำเร็จวิชาแต่เจ้ามีจิตแห่งตะหลิวข้าจะสอนขั้นแรกให้ก่อนจะสายไป เป่าเป่าจึงหันไปถามด้วยความสงสัย
สายใครใครจะสาย
ศัตรูใหม่มาเยือน แม่ชีหม้อดินแห่งพรรคข้าวต้มทรงพลัง